เป็นลุคที่แบบใช้ชีวิตประจำวันแล้วมีความสุขแล้ว
อ่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างเรื่องผมที่เคยพูดไว้ว่า
า
ตอนที่จะหยุดงานก็เพราะว่าไปปลูกผมแล้วก็ได้ปลูกแล้วอะไรแล้วมันก็เสริมบุคลิกเรามากขึ้นให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ อ่า
แล้วปลูกแล้วมากลับมาใส่วิกทำไม
อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ยาวเร็วขนาดนั้นค่ะพี่
ต้องรอใช่ไหมต้อง
เหรอมันก็ฟัง
พอส
รอผมยาว
หมดแล้วสินะ
แม่
ต้องรอผมยาวไงคุณโพส
ก็ฟังหมดเลยสิเนาะ
ปลูกว่าปลูก3 เดือนจะให้มันแบบเป็นซินเดอเรลล่ามันก็ไม่ได้นะคะ
เออ ใช่แล้วนี่มีขนตามีคิ้วแล้วผมสั้นก็อะไรอยู่นะเขาก็ต้องผมยาวหน่อย
อ่ะ ไม่เคยดูเหรออีโร
ต้องใส่วิกเลย
เอา
ซ่าดวรัตน์ที่สัตว์
ไม่ใช่ค่ะ เอาจริงๆก็มีแต่คนถามว่าปลูกผมแล้วก็คือจะใส่วิกอีกไหมก็คือ
โบราณบ้า
อ่า
ยังใส่วิกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าทำงานเพราะว่าผมที่เราปลูกอะเพราะว่าเราเป็นคนมีปัญหาผมบางอยู่แล้ว ถ้าเราไปฉีดสเปรย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็มีโอกาสที่ผมจะกลับ
ค่ะ อ่า
อ่ะแล้วมันไม่อับเหรอไปใส่อย่างเงี้ย
มาร่วงเหมือนเดิม นานๆใส่ทีค่ะ เพราะ
อ๋
อ่า
ว่าตอนหลังไม่ได้ใส่
อ
ค่ะ
เขาใส่เฉพาะออกทีวีใช่ป่ะแพรรี่
วิกแล้ว ใช่ค่ะ หรือว่าทำงานปกติตอนนี้ที่มีงานก็จะเป็นงานบรรยายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ก็จะใส่วิกแบบนี้ลุคแบบ
อืม
อ่ะแล้ว feedback คนรอบข้างว่าไงมั่งโดยเฉพาะฟอร์ดแฟนเด็กชอบไหม
เอา
ฟอร์ดชอบไหมฟอร์ดชอบไหม
ฟอร์ดชอบไหม
เขาบอกว่าหล่อเขาไม่ชมว่าสวย
อ่า
เออ
เขาบอกว่าหล่อ แต่ทุกคนชมว่าหล่อหมดเลยแต่ไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยญาติญาติก็แซวบอกว่าตกลงจะเอาหล่อหรือจะเอาสวยอะไรอย่างงี้
แต่หน้าหวานนะผมว่า
เออเอ้ย
หน้าหวานขึ้นเยอะนะ
ใช่
ผมก็โอเคเลยนะคะแฮร์รี่เนาะดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ขึ้นเยอะ
เออดีอ่ะ
เออ
ก็แบบว่าวันไหนเป็นลุคหล่อๆเราก็เป็นลุคหล่อได
ใช่ค่ะ
้ วันไหนเราอยากเป็นลุคสวยเราก็ลุคสวยได้เอ๊ะนอกจากดูดีขึ้นหล่อขึ้นสวยขึ้น มีความผอมลงด้วยแล้วทีนี้เราจะรันการออกกำลังกายไปเลยไหม
เอาจริง ๆ ตอนนี้คือพอกลับไปอยู่บ้านน่ะมีเวลาที่ออกกำลังกายเยอะคือจริงๆมีแม่เป็กกี้เป็นไอดอลนะเพราะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
ว่าตามไอจีแม่อยู่แล้วแม่คือออกกำลังเข้าฟิตเนสตลอดเลยอ่ะมาถึงก็คือทักเลยว่า
อ่าอยู่บ้าน
เอาคน
สวยมาก
เอาเป็กกี้เป็นไอดอลอีก 4 ปีเธอก็ไม่ได้หุ่นแบบเขาเอาคนอื่น
ค่ะ เอา ตายแล้ว
อันนี้เขา
เอาใครล่ะ
พี่พศทำไมมาตัดรอนกันอย่างนี้ล่ะคะพี่พศคะ
ผอมจนไม่มี หนังหุ้มกระดูก
คนเรามันเคยดูไว้ซีรีส์จีนล่าสุดเขาเอาคนอายุเอาคนน้ำหนักแบบลดได้50 กิโลอ่ะมาแสดงเขาลดได้นะ
อ่า เขาลด
เออ
พี่พศ
ได้
ใช
ให้ห่นูกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวให้หนูกิโลเท่าไหร่
เอา ผมว่าตอนนี้นะแพรรี่อ่ะแพรรี่ผอมกว่าคุณนะ
นะ
ผอมกว่าคุณนะแพรรี่ตอนเนี้ย
ใครคุณ
คุณพจน์นะคะ
คุณเป็นสามีฉันเหรอมาเรียกคุณ
ผอมกว่าคุณนะคะคุณพจน์ขา
ตายแล้วไม่เท่าเทียมนี่ใช้คำว่าคุณได้ไงอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่เท่าเทียมนะคะ
อ่า
ทำไมใช้คำว่าคุณได้อ่ะทำ
พอใช้คำว่าคุณปุ๊บไม่เท่า
เดี๋ยว
ไมใช้คำว่านายกับหนูล่ะ
เทียมเหรอคะ
มึงมา3 คนกูตั้งหลักไม่ไหว ตั้งสมาธิไปหนึ่งเอ้ามาใหม่
ลุมทีละคนเออ
ลุงที่ละคน
เออ
เออ
นะก็
เออเลิศอะ
สวยสวย
ครับ
แต่ว่าพอสวยปุ๊บดูดีปุ๊บอ่ะมีคนจับให้เป็นคู่จิ้นกับครูไพบูลย์เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคุณแพรรี่
ไม่ใช่หนูตั้งใจแซวเขาเลยเพราะหนูสงสารเขา
อืม สงสารทำไมถึงไม่สงสาร
ก็สงสารเขาก็มีแต่คนแชร์
เออ
รูปเข้ามาเหมือนเขาถ่ายรูปอะไรสักอย่างวาเลนไทน์ใส่ชุดแดงมาอย่างเงี้ยแล้วคนก็แบบคอมเมนต์แบบมีแต่คอมเมนต์ค่อนข้างเอกฉันท์แล้วก็มีแต่คนแบบไปแซวเขาในแง่ลบอ่ะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราก็ไม่ควรไปแบบถึงเขาขนาดนั้นไหมทุกคนก็อยากดูดี
ค่ะ อ่าฮะ
ทุกคนก็อยากดูหล่อ
ก็หล่อนะ
อย่านะคน
เออก็หล่อนะ
เขาให้ฉายาว่ากงยูเมืองไทย
อยู่เมืองไทย
เหรอโอ้เลิศ
หนูก็เลยแซวไปบอกว่าเนี่ยถ้ายังไม่มีผัวนะหนูเอาแล้วเนี่ย
เอ เออ
<laughs>
ถ้าฉันยังไม่มีแฟนนะฉันจะจีบคงไพบูลย์จบ
จะจีบ
จบ
แล้วคอมเมนต์ว่าไง
แล้วก็ครูไพบูลย์ก็มานี้เลยเขาบอกเขาโสด1,000,000%ตอนนี้นะเนี่ย
อ่า
เขาว่าไง
เขาบอกเขาโสด1,000,000%ค่ะตอนนี้
เสียดายจังครับผมเนี่ยโสด1,000,000%เลยครับ
อ่า
เอางี้ถ้าคุณแพรรี่โสด
ละ ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหม
LL เขาเล่นได้อยู่ค่ะ <laughs> หนูชอบคนอายุมากกว่าที่เขาเป็นรุ่นพี่หนูนะครูไพบูลย์ค่ะ
อ๋อเป็นอ๋อรุ่นพี่
อ๋อชอบเด็กใช่ไหมแพรรี่ชอบเด็ก
ชอบเด็กหนูชอบเด็กเสียดายไปนิดนึงค่ะครูต้องลดอายุอะค่ะทำยังไงได้
ค่ะ นี่เหมือนกันเลยชอบเด็กล่าสุดไปเดินโรงเรียนอนุบาลแล้วนะ
อ้าวตายแล้ว
โอ้ยนั่นเด็กไหม นั่นเด็กเกิน
เนี่ยหนูชอบมาโมโนก็เพราะว่ามันมีอันเนี้ยน่ะ
เด็กเล่นบาส
เด็กเล่นบาส
ใช่ไหมล่ะ
ไม่อยากเข้าศัตรูเลยเมื่อกี้
มีหน้าเลือกเราเลิกรายการเราออกรายการแรกเลยอ่ะ
ใช่อย่างว่า
เขานัด 4 โมงมาตั้งแต่บ่าย 1นะ
ไม่คุณแพรรี่ไปยืนดูเด็กเล่นบาสมาเหรอ
ก็นั่งดู ใช่
พจน์อานนท์กับฉันมาทุกวันก็อยู่แถวสนามบาสค่ะ
ครับ
ตอนนี้ ความรักกำลังเบ่งบานหวานตลอดนะครับครบรอบ1 ปีแล้วไปเมื่อเดือนที่แล้ววาเลนไทน์ได้ของขวัญหรือได้ไปฉลองกันที่ไหนไหม
ไปที่บ้านแฟนค่ะไปบุรีรัมย์เพราะว่าแฟนเขาไม่ได้ปิดเทอมเขายังไม่ได้ปิดเทอมเขามีเรียนปกติก็
ครับ อืม
ฮะ
เฮ้ยแฟนยังเธอเรียนมหรือว่า
เด็กมาก
ไม่ค่ะเรียนมหาลัยแล้วค่ะปี
จบม .6 ไปแล้ว
นี้เป็นปีที่5แล้วเขากำลังจะฝึกสอนแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นครูพละค่ะ
ครับ
ฉันยังเห็นไปเต้นชิงช้าสวรรค์อยู่เลย
เอานั้นนานแล้วค่ะอันนั้นนานแล้ว
ตอนนั้น อ๋อเหรอ
คลิปเก่า
โอ้ไวมากแป๊บเดียว1 ปีแล้วเหรอ
ค่ะอันนี้ค่ะที่
1ปี
ไว
ไป
แล้ว
เนาะ
1 ปี
แล้ววาเลนไทน์เป็นไงบ้างครับได้แลกของขวัญอะไรกันบ้างกับฟอร์ด
วาเลนไทน์วาเลนใจหวานเจี๊ยบเลยค่ะแลกหลายอย่างเลยค่ะ
เอ้ยแลกหลายอย่าง อยากเห็นของแลกจังเลยอ่ะ
หลายอย่างที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้ค่ะ
ช่อใหญ่ไหมดอกไม้กี่ดอก
โอ้หลายดอกเลยค่ะ
ว้า
นับเป็นดอกไม่ได้ค่ะว่ามันมาเป็นช่อเลยอ่ะ
ย
เลอโอ้โห
มาเป็นช่อ
แพรรี่
มาเป็นช่อหรือมาเป็นชุด
หนักกันทุกวันแล้ว
เอา
ไปใหญ่แล้วแพรรี่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอ้โห
ช่อดอกไม้มันน่าเกลียดตรงไหนครับพี่นิกกี้
น่ารักดีไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อน่ารัก
ไม่น่าเกลียดหรอกแต่ว่าเราคิดไปอย่างอื่น
เนาะ
คนคิดไม่ดีอย่างพวกเราอะนะ
เนี่ยค่ะ
ตอนประกาศลาออกจากวงการใช่ไหมแล้วไปขายของ
ค่ะ เป็นค่ะไปทำงานไปออนไลน์เต็มที่เลย
ไปขาย อะไรขายอะไรบ้างขายดีไหม
ดีมากเลยค่ะขายปลาอินทรีทอดถ้าใครติดตามก็คือ
ครับ
ค่ะ
แบบโอ้3 เดือนก็ ดีมากๆเลยค่ะ
ระหว่างปลาอินทรีกับทุเรียนอันไหนขายดีกว่า
พอกันเลยค่ะพอๆกันที่กำไรพอๆ
ขายดี
แพรรี่ขายดีมากทุเรียน
กันเลย มันหนูขายของที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นของที่